เอ้า ไหนบอกจะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันในฟางไอตอนผมมีผมก็ช่วยเหลือคุณตลอดแต่พอผมไม่มีคุณจะทิ้งกันอย่างนี้เหรอตกลงจะเอายังไง
เลิก แล้วก็อย่าเอาหนี้สินกับงานของคุณมาเกี่ยวข้องกับชีวิตฉันเด็ดขาดเลยนะ วันนี้ช้อปปิ้งจนฟางปวดเท้าไปหมดแล้วเนี่ย
ผมว่าเดี๋ยวถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราไปหาที่เงียบนวดเท้ากันก็ได้นะครับ
เอาใจเก่งแบบเนี้ยฟางหลงไปหมดแล้วเนี่ย
หลงรัก หรือหลงทางกันแน่ครับ
ก็ทั้งหลงรักแล้วก็หลงทางนั่นแหละ ทุกวันนี้ฟางแทบจะไม่อยากกลับบ้านตัวเองแล้วเนี่ยรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
เชิญครับ
นี่ คุณฟางมีชู้จริงๆเหรอเนี่ย โปรเจกต์ที่เราเสนอลูกค้าไป ตอนนี้ลูกค้าตอบตกลงแล้วนะคะ
โอ้โห เก่งมากเลยครับคุณตวง
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณกรณ์คะ งานเลี้ยงประจำปีของบริษัทเรา ภรรยาของคุณกรณ์จะมาด้วยไหมคะ
เขาไม่ได้มาหรอกครับ เขามีนัดเที่ยวกับเพื่อนที่ต่างจังหวัด คุณตวงเห็นผมงานยุ่งๆแบบนี้นะฟางเขายุ่งกับผมอีกไหนจะปาร์ตี้ไหนจะมีนัดช้อปปิ้งกับเพื่อนกลับบ้านเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอหน้ากันหรอกครับ
คุณกรณ์คะ คือ เมื่อวาน ตวงเห็นคุณฟางไปทานข้าวกับผู้ชายคนนึงอะค่ะ ท่าทางดูสนิทสนมกันมากเลย ตวงขอโทษนะคะ ที่เอาเรื่องนี้มาบอกคุณกรณ์นะคะ ตวงแค่คิดว่า คุณกรณ์เองน่าจะรับรู้ด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณตวง ขอบคุณมากนะครับที่มาบอก
ถ้าอย่างนั้น ตวงขอตัวก่อนนะคะ
หมายความว่าไงอ่ะเจ้าผมรับผิดชอบคนเดียวในเมื่อเราตัดสินใจร่วมกันน่ะ ผมไม่มีให้หรอกนะไอ้10 ล้านของคุณนั่นน่ะอยากได้ก็ไปฟ้องล้มละลายเอา
คุณกรณ์ อะไรคือล้มละลายอะ
คอยหุ้นส่วนที่ผมเซ็นรับงานด้วยนะสิ ตอนนี้งานล่มหอบเงินหนีไปกันหมดทิ้งให้ผมรับผิดชอบคนเดียวอ่ะ
ได้ไงอะ ร่วมงานมาด้วยกันแล้วมาทิ้งให้รับผิดชอบคนเดียวแบบนี้ได้ไงอะแย่ที่สุดเลย
ใช่ งานนี้ผมคงต้องจ้างทนายแล้วอะฟาง เสียเงินเท่าไหร่ก็ต้องยอม นี่ฟาง เงินที่ผมฝากให้คุณไว้10 กว่าล้านอะถอนออกมาก่อนได้ไหม
ไม่ได้หรอกนั่นมันเงินส่วนของฉัน
เอามาก่อนเถอะนะฟางถ้าผมชนะคดีนี้นะ ผมก็แบ่งให้คุณ
บอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้ไง ตอนนี้คุณไปรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนไหม บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าคุณล้มละลายขึ้นมาฉันไม่อยู่กับคุณหรอกนะ โอ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ฉันไม่ได้จดทะเบียนกับคุณอะ
เอ้า ไหนบอกจะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันในฟางไอตอนผมมีผมก็ช่วยเหลือคุณตลอดแต่พอผมไม่มีคุณจะทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ ฉันทิ้งแฟนเก่าเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณเพราะฉันหวังว่าชีวิตฉันจะอยู่สุขสบายไง แต่ถ้าคุณไม่เหลืออะไรแบบเนี้ยฉันจะอยู่เพื่อ
ตกลงจะเอายังไง
เลิก แล้วก็อย่าเอาหนี้สินกับงานของคุณมาเกี่ยวข้องกับชีวิตฉันเด็ดขาดเลยนะ
ผมถูกภรรยาบอกเลิกครับคุณตวง
ฮะ นี่ เป็นเพราะเรื่องที่ตวงบอกคุณกรณ์ไปเมื่อวันก่อนหรือเปล่าคะตวงขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่ใช่ความผิดของคุณตวงหรอกครับ ผมต้องขอบคุณคุณตวงด้วยซ้ำไปที่ทำให้ผมตาสว่าง
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
แค่ผมบอกว่าผมถูกฟ้องล้มละลายแค่นั้นแหละครับตัวตนกับสันดานเดิมของเขาก็ออกมาทันที
บริษัทของคุณกรณ์ โดนฟ้องล้มละลายแบบนี้แล้วคุณกรณ์จะทำยังไงล่ะคะ คือ ถ้าคุณกรณ์มีอะไรให้ตวงช่วยได้เนี่ย ตวงยินดีมากๆเลยนะคะ
ถ้าผมอยากจะให้คุณตวงเนี่ย ช่วยกันสร้างบริษัทนี้ให้มั่นคงต่อไปจะได้ไหมครับ
คะ
ป่านนี้อดีตภรรยาผม เขาคงฉลองอยู่กับชู้ใหม่แล้วล่ะครับ
ดีนะเนี่ยไม่ต้องไปร่วมล้มละลายกับไอ้กรมันด้วยอะ
เลิกกันแบบนี้เนี่ยแล้วฟางจะอยู่ยังไงล่ะครับ ในเมื่อไม่มีสามีเลี้ยงละ
จะไปกลัวอะไรอะ ฟางยังมีนาฬิกาแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมอยู่ตั้งเยอะแยะ ยังรวมเงินในบัญชีอีกอยู่ได้สบายเป็นปีเลยแหละ
โอ้นี่ กอบโกยมาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วหลังจากนี้เนี่ยฟางจะอยู่ที่ไหนล่ะครับ
ก็ อยู่กับนัทไง เราจะได้ใช้ชีวิตครอบครัวแบบเปิดเผยกันสักทีอะ
มาอยู่ห้องผมเนี่ยนะ
อืม จริงๆมันก็อึดอัดฟังอยู่ไม่ได้หรอก นัด เราไปซื้อบ้านกันสักหลังไหมแล้วนัดก็ยังไม่อยู่กับฟางไงดีไหม
ดีสิครับที่รัก งั้น ต้องจัดให้สักหน่อยละ
จัดอะไร
วันนี้ดี ฟาง นาฬิการุ่นนี้เนี่ยสวยดีนะฟางถ้าได้มาอยู่ในมือผมเนี่ยคงจะดี
พอเลยนัด รู้ไหมว่าทุกวันนี้เงินมันล่อยหลอไปหมดแล้วเนี่ยทั้งกระเป๋านาฬิกาฟางก็ขายไปหมดแล้วด้วย
จะมาโทษผมคนเดียวได้ไง คุณนั่นแหละที่เอาแต่ช้อปปิ้ง ใช้จ่ายแบบนี้เนี่ยกี่สิบล้านก็หมด นี่ แล้วทำไมคุณถึงไม่รู้จักที่จะหางานทำบ้าง
จะให้ฟางทำอะไร เรียนจบมาฟางก็มีสามีเลี้ยงเลยงานอะไรฟางทำไม่เป็นหรอกนัดนั่นแหละเป็นสามีฟางแล้วก็ต้องเลี้ยงดูฟางดิ
อ้าว อย่าเอาตัวเองมาเป็นภาระผมสิ
ภาระอะไรอ่ะสามีก็ต้องดูแลภรรยาก็ถูกแล้วไง
นี่ ผมจะบอกอะไรให้นะ มีผู้หญิงรวยๆตั้งหลายคนที่อยากจะเลี้ยงดูผม แต่ถ้าคุณเปย์ผมไม่ไหวคุณก็บอกแล้วกันผมจะได้ไป
เฮ้ยทำไมพูดงี้อ่ะ
ก็พูดให้คิดไง ว่าคุณอย่าคิดนะ ที่จะให้ผมทำงานเลี้ยงดูคุณเนี่ยมันไม่ใช่ทางผมเหมือนกัน ขอบคุณมากเลยนะฟางสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง บาย
ไอ้นัทนี่เห็นฉันหมดตัวก็จะทิ้งกันเหรอไอ้เลว ไอ้บ้าเอ้ย
เรือนหอของเราอะฟาง
สวยจังเลยค่ะ
บริษัทกำลังไปได้ดีผมอยากให้ฟางนี่เข้ามาช่วยบริหารงานจะได้เป็นหุ้นส่วนด้วยกันไง
ไม่อะค่ะ ฟางอยากเป็นแม่สีเรือนมากกว่าอยากดูแลคุณเยอะๆอะคุณจะได้มีแรงทำงานแล้วก็เอาเงินมาให้ฟังไงคะ
คุณคะ คุณคะคุณ ใช่คุณตวงใช่ไหมคะที่โทรเรียกดิฉันมาทำสวนนะคะ
ไม่ใช่อะค่ะ คุณตวงนี่ เป็นเจ้าของบ้านคนใหม่หลังนี้เหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะคุณตรงเป็นภรรยาคุณกรณ์นะคะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำสวนก่อนนะคะ เพราะว่าเสร็จที่นี่แล้วต้องไปทำที่บริษัทต่ออีก คุณกรณ์เจ้าของบ้านนี่เก่งมากๆเลยนะคะอายุแค่นี้เนี่ยเปิดบริษัทตั้งหลายสาขา <laughs> ขอตัวนะคะ
ทำไมบริษัทยังอยู่อะแกไม่ได้ล้มละลายเหรอ
บริษัทจะอยู่หรือจะเจ๊งก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณนี่
เกี่ยวสิ ก็ฉันเป็นภรรยาคุณไง และอีนี่มันเป็นใคร
นี่ฟาง ช่วยให้เกียรติหุ้นส่วนและภรรยาผมด้วย ผมกับคุณตวงแต่งงานกันแล้ว
มันหน้าด้าน คิดจะหวังรวยทางลัดเลยมาเกาะสามีคนอื่นเขาอะสิ ทุเรศ
นี่คุณ ฉันไม่เคยคิดจะแย่งสามีของใครนะ เป็นคุณเองหรือเปล่า ที่เดินหนีไปจากชีวิตของคุณกรณ์ ยามที่เขามีคุณก็อยู่กับเขาแต่พอเขาหมดตัวคุณก็หนีไปอยู่กับคนอื่น
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าแค่คำโกหกว่าบริษัทล้มละลายไม่กี่ประโยคแค่นี้ จะทำให้ผมได้เห็นธาตุแท้ของคุณได้ ตวงซะอีก ที่คอยทำงานคอยช่วยเหลือเป็นคู่คิดของผมจนทำให้บริษัทเติบโตได้ขนาดนี้ เชิญคุณไปหาผู้ชายรวยๆที่อื่นนะครับ เราจบกันแล้ว เชิญครับคุณตวง
ให้ฉันถูกหลอกอ่ะเนี่ย
คู่ชีวิตที่ดี ต้องอยู่ด้วยกันทุกช่วงทุกเวลา ไม่ใช่เลือกอยู่เพราะมีและเลือกหนีเพราะจน
ดีนะเนี่ยไม่ต้องไปล้มรวมละล้ม <laughs> ไม่ต้องไปร่วมล้มละลาย ใช่หัวเราะก็เจ็บ
พร้อม
ร่วม
กล้อง
5 4 3 2